สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพ้อกับผมอีกแล้วครับ ดาบรวยรถบ้านเนาะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าอย่างหลายครับ ไปเบิ่งรถสี่ประตูสวยๆอีกหนึ่งคันเนาะครับเนาะ เป็นรถคันนี้ครับพี่น้อง เป็นรถ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตู ปี 2007 เนาะครับเนาะ หรือว่า Isuzu D-Max Hi Lander Cab 4 เนาะครับเนาะ อันดับแรกเฮาไปเบิ่งภายในเนาะครับเนาะ ว่าสิสวยงามขนาดใด มาเบิ่งภายในก่อนครับ อันดับแรกครับ นี่ภายในครับ ภายในสวยครับพี่น้อง ภายในสวยมากเลยครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ สวยสะอาดครับ ภายในได้สดครับพี่น้อง บอกว่ารถคันนี้รถสวยนะครับ บอกเลยว่าท่านใดหาใช้งานอยู่บ่ผิดหวังเลยครับเด้อ แล้วก็รถคันนี้ครับ บอกเลยว่าไม่เคยชน บ่เคยเกิดอุบัติเหตุครับพี่น้อง น็อตยังบ่เคยขยับเลยครับเด้อ บอกเลยนะครับ สวยครับคันนี้รับประกันว่าไม่เคยชนนะครับเนาะ มาดูตอนหลังครับ ตอนท้ายก็ยังสวยนะครับเนาะ เบาะบ่มีฉีกขาดเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีฉีกขาดนะครับ สวยสะอาดทุกจุดนะครับเนาะ ถือว่ารถคันนี้ได้เดิมสุดๆนะครับ มาเบิ่งแชสซีนะครับ แชสซีสวยครับพี่น้อง แชสซีสวยมาก ยางนะครับ เหลืออีกเยอะนะครับเนาะ ใช้ยาวๆ ที่สำคัญครับ แม็กเลนโซ่ของแท้ครับ แม็กของแท้นะครับ เลนโซ่ขอบ 18 นะครับเนาะ นะครับ มาดูฝั่งท้าย ฝั่งท้ายก็ได้เดิมครับพี่น้อง บ่เคยสนนะครับเด้อ นี่ครับ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่นะครับเนาะ สีเดิมโรงงาน ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามยุคการใช้งานเนาะครับเนาะ นะครับ แต่บอกเลยว่าไม่เคยชนนะครับเนาะ นี่ครับ ดูความเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะครับเนาะ ท้ายเดิม บ่เคยชนนะครับเนาะ ดูลอนกระบะที่ อู้ ลอนกระบะยังใสๆอยู่ครับ สวยครับพี่น้อง ได้สวยนะครับเนาะ บอกเลยว่า ไม่เคยชนนะครับเนาะ ท้ายเดิมนะครับ ไปดูฝั่งซ้าย เชสซี แม็กลินโซนะครับยางใช้อีกยาวนะครับเนาะ มาเบิ่งใต้ท้องเป็นไหนเนาะ อึ๊บ โอ้ช่วงล่างยังสวยครับพี่น้อง สวยนะครับเนาะ ล่างยังสวย ครับ มาดูฝั่งซ้าย เอาไม่อาร์ก่อนนะลืมไปอู้ เม็ดอาร์คเต็มเลยพี่น้องเนาะ เม็ดอาร์คเต็มนะครับ อยู่ครบทุกเม็ดนะครับ ภายในสวยสะอาดครับ บ่มีฉีกขาดด้วยครับเด้อ สวยสะอาดไม่มีฉีกขาดครับ สวยครับเนาะได้เดิม นะครับ กระจกใช้ได้ทุกจุดนะครับเด้อ ใช้ได้ทุกจุดนะครับเนาะ ต่อไปเขาก็มาเบิ้งห้องเครื่องเนาะครับเนาะ ไปดูห้องเครื่องครับ ต่อไปมาเบิ้งห้องเครื่องครับท่านผู้ชม ดับแรกไปเบิ้งเพจก่อนครับ ดูเพจหน่อยสิ เพจเดิมครับ ไม่เคยแกะนะครับเนาะคันหน้าเดิมครับบอกว่าสวยเลยครับคันนี้ครับโอ้โห สวยครับ แก้มขวาเดิมนะครับเนาะ น็อตบอกเคยขยับด้วยครับเด้อ บอกเลยว่าบอกเคยขยับนะครับ รถสวยครับ ฝนตกครับตอนนี้ <laughs> น็อตเดิมครับ ดูฝากระโปรงครับ บอกเคยถอดเลยครับพี่น้อง ยังบอกเคยขยับสักตัวนะครับเนาะคันนี้ ฝากระโปรงเดิม นะครับ แก้มซ้ายเดิมนะครับ ติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับเนาะที่สำคัญครับ ระบบเบรก ABS นะครับตัวนี้ครับ เบรก ABS นะครับ ได้เดิมทุกจุดครับเม็ดอาร์ค ทุกจุดสีอาร์คสีมาร์กก็ยังอยู่ทุกจุดนะครับเนาะ บอกเลยว่าคันนี้สวยนะครับเอาต่อไปเราไปฟังเสียงเครื่องเนาะครับเนาะ นะครับฟังเสียงเครื่องเลย โอ้ขากล้องบ่มีแล้วครับเด้อหรือหมอขากล้องมามือนี่ <laughs> ตอนแรกมาดูไมค์ก่อน ชึบนี่ครับ เป็นไมค์ไฟฟ้าเนาะครับเนาะ เข็มไมค์อยู่ที่163,344 กิโลเมตรเนาะครับเนาะ ไมค์น้อยครับคันนี้ครับไมค์อยู่แค่160,000นะครับเนาะ นะครับ มาฟังเสียงเครื่องพร้อมกันครับ ติดแล้วครับพี่น้อง เครื่องนิ่มสุดๆครับมาดูระบบทำความเย็นครับ แอร์เย็นครับ แอร์เย็นนะครับเนาะ ที่สำคัญครับเครื่องเงียบมากครับชึ่งเดียวติดเลยพี่น้อง นะครับ ไปดูเครื่อง นิ่มครับ โอ้โห ก็นิ่มสุดๆครับ ไหมครับ นิ่มมาก นิ่มเงียบนะครับเนาะ เพราะว่ารถคันนี้แค่ไมล์แค่ 160,000 นะครับเนาะ ไมล์หน่อยนะครับ วิ่งมันนะครับ สวยครับ บอกเลยว่าสวยหนึบนะครับ มาทดลองขับได้เลยครับเนาะ นะครับก็สำหรับคันนี้นะครับเนาะท่านใดที่หาใช้งานอยู่กระผมดาบรวยนะครับเนาะ แนะนำคันนี้เลยครับ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตูนะครับเนาะ2007 นะครับเนาะ เป็นราคาที่แบ่งปันคือเก่าครับพี่น้องราคาบ่แพงเลยครับเด้อราคาแบ่งปันพี่น้องไปใส่นะครับเนาะกับผมดาบรวยเปิดราคาไว้แค่ 228,000 บาทเท่านั้นนะครับเด้อแค่ 228,000 บาทนะครับเด้อท่านใดที่หาใส่งานอยู่กะติดต่อกับผมมาได้เลยครับเด้อดาบรวยเบอร์โทรก็เบอร์เดิม 0926820537 นะครับเนาะ 0926820537 นะครับเด้อ มาชมรถและทดลองขับได้ที่ วิทยาลัยเกษตรกรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ กับผมดาบรวยยินดีรับสายนะครับเด้อ นัดได้ครับสะดวกช่วงไหนก็โทรมานัดกับผมได้เนาะครับเนาะ สำหรับ คลิปนี้ขอแนะนำเลยครับเนาะท่านที่หารถ ครอบครัวไว้ใช้งาน ขอแนะนำคันนี้เลยครับเนาะบอกว่า1 ใน 100ครับเดิมสุดๆน็อตบ่ขยับสักโตนะครับเนาะ ก็สีสันยังสวยครับ ก็ตามการใช้งานเนาะครับเนาะได้สีดำแม็กเลนโซ่นะครับเนาะ <laughs> ครับสำหรับที่นี่กับผมดาบรวยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ